สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Call of Dragons นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือลืมพูดไป ลืมที่จะฝากถึงทาง FG นะครับ ลืมที่จะฝากถึงทาง FG ผมจะบอก FG อย่างนี้ครับ คือผมรู้นะ ผมรู้ว่าคุณคิดยังไงนะครับ ผมรู้ว่าคุณไม่ได้คิดซับซ้อนอะไรหรอกนะ คุณก็แค่คิดว่าเปิดโซน 3 แล้วนะครับ คุณดีลกับทาง 62 ใช่ไหมคุณดีลกับทางฝรั่งใช่ไหมครับ ทางฝรั่งคุณมีกัน 3 กิลนะครับ ฝรั่งก็มีอีก 3-4 กิลนะครับ รวมเป็น 6-7 กิลเดี๋ยวเข้าไปลุมยำไอ้ DF1 ในโซน 3 ยังไงก็สู้ไม่ได้ นะครับนะคุณก็คิดไปโอ้แผนเรานี่เหนือชั้นหลอกใช้ฝรั่งนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทาง 62 เนี่ยทางฝรั่งเนี่ยนะครับ ทางพันธมิตรฝรั่งเนี่ยนะครับตี DF1 ให้ช้ำเลยนะ แล้วก็ FG ก็เข้าไปแจมบ้าง แล้วก็รอซ้ำนะครับ รอซ้ำแล้วก็จะได้ขึ้นเป็นผู้ชนะ F1 ก็จะแตกแผนการ <laughs> นะครับ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมผมเดาถูกไหมผมเดาถูกไหม ไม่รู้นะ ผมเดาถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมก็พูดไปเรื่อยนะครับ แต่ก็ จริงๆมันก็เป็นแผนง่ายๆนะครับ มันเป็นแผนง่ายๆที่ใครก็คิดออกนะครับ แล้วก็ฝรั่งเขาก็รู้ครับ ฝรั่งเขาก็รู้ครับ ไม่ต้องไปหลอกใช้เขาหรอกครับเขารู้อยู่แล้วนะครับเขารู้อยู่แล้วนะสิ่งที่เขาคือเกมแบบเนี้ยนะครับ เมื่อมีขั้วอำนาจมากกว่า2นะครับ เมื่อมีขั้วอำนาจมากกว่า2นะมี3อย่างสมมติมี3อย่างเงี้ยนะครับ ขั้วอำนาจที่ใหญ่สุดจะโดนลุมก่อนเสมอ และอันดับ2อันดับ3ค่อยแย่งกันนะครับฝรั่งเขารู้ฝรั่งเขาเล่นเกมแนวนี้มานะครับเขาเล่นเกมแนวนี้มานะครับเขาค่อนข้างเก่งในเรื่องของยุทธศาสตร์การเมืองอยู่เขารู้ทันคุณนะเขา ก็คิดเหมือนกันแหละเขาคิดเหมือนคุณแหละนะครับเขาก็คิดเหมือนคุณแหละก็คือจะให้ FG กับทาง DF1 ตีกันให้ช้ำและเขาก็จะรอซ้ำ นะครับเพื่อที่จะขึ้นที่1นะครับคิดเหมือนกันนะ <laughs> คิดเหมือนกันไม่ได้ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเขาไม่ช่วยคุณหรอกนะครับเขาก็ทำเหยาะๆแย่ๆเหมือนจะทำตามตกลงจะมาตี DF1 แต่ตีไม่ไหวนะเขาไม่ถมกำลังมาตี DF1 หรอกครับนะขนาดตอนที่วานฝรั่งทั้งหมดอยู่กับเขาอะขนาดตอนนั้นพลังเขาพอๆหรือมากกว่า DF1 อะนะครับเขามัดกันมา 3-1 เขายังเอา DF1 ไม่ลงเลย นะครับเราสู้กันมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดครับเราสู้กับDF1 กับทางฝรั่งอ่ะสู้กันมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้จัก DF1 ดีครับเขารู้จัก DF1 ดีนะครับเขาไม่พยายามเต็มที่เพื่อที่จะ ต่อต้าน DF1 อย่างเต็มที่เต็มกำลังนะครับ เพื่อที่จะให้ FG มาหยิบชิ้นปลามันหรอกครับ <laughs> เขาไม่โง่หรอกครับทั้งที่เขารู้เขาก็สู้ไม่ได้ด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ สู้ๆครับสู้ๆครับสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับแล้วก็เล่นกันไปตามเกมนะไอ้พวกยุทธศาสตร์นี้มันก็เป็นตามเกมอ่ะเนาะก็พยายามเล่นให้เต็มที่แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคงจะสนุกทั้งคนเล่นและคนดูนะครับ สวัสดีครับ